ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี สุขุทุกคนที่เก่านะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพ้อกันที่เก่านะครับเป็นอ่าวันที่สิบสี่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะเอา วันกับผ่านวันเด็กเข้ามานะครับ มื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ขึ้นสี่ค่ำนะครับเดือน นี้นะครับเนาะเดือนนี้คือเดือนสองนะครับเนาะของผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮานะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับมื้อนี้มีแต่น้อยอย่างเดียวนะครับเนาะ สำหรับแนวทางหมู่บ้านก็เขาอยู่น้อยหนึ่งนะเป็นน้อยอ่า วี ไอ พี นะครับห้าห้า ล่างนะครับเนาะหมู่บ้านเอาถ้าผู้ใดติดตามแนวทางของแอดก็คงสิโชคสิหมานกันอยู่นะครับเนาะ เอาก่อนสิเบิ่งก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามที่เก่านะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเฮานะครับเวลาลงแนวทางมันก็จะได้แสดงขึ้นอยู่ทาง อ่า YouTube นะครับเนาะจะได้โชว์ขึ้นเนาะ จะได้เบิ่งก่อนผู้ใดนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับว่าจะได้แนวทางจะได้ตัวใด แนวทาง ฮานอยมื้อนี้นะครับเนาะ แนวทางมื้อนี้ให้ไปศูนย์แปดนะครับเด้อศูนย์แปด สามแปดครับสามแปด สามสี่ครับสามสี่ สามหนึ่งครับ สามหนึ่ง เจ็ดหกครับ เจ็ดหก หกแปดครับหกแปดเอาส่วนสามตัวนะครับเด้อสามตัวมื้อนี้ก็ให้ไปทางศูนย์แปดเจ็ดนะครับศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์หกเจ็ดนะครับอ่าศูนย์หกเจ็ด เอา ส่วนตัวเด่นตัวเด็ดนะครับตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้ไปที่ศูนย์แปดนะครับเนาะศูนย์แปด สามสี่นะครับเด้อสามสี่แล้วก็เจ็ดหกนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นสามตัวมื้อนี้ให้ไปทางศูนย์หกเจ็ดนะครับศูนย์หกเจ็ดนะเอาพิจารณาเบิ่งครับนี่ก็เป็นแนวทางที่แอดนำมาฝากนะครับเป็นสูตรแอดคำนวณนะครับได้มากระจัดครับผู้ใดขัดกับพานครับคลิปนี้ต้องย้ำให้เก่านะครับเนาะพอสนับสนุนการเล่นการพนันให้มึงแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานนะครับเด้อวันอาทิตย์เฮามื้อนี้เป็นวันหยุดสุดสบาย อืม อยู่บ้านนะครับเนาะเอาพิจารณามึงครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ให้โชคโชคหมานบ่ว่าสิเป็นบนบ่ว่าสิเป็นล่างนะครับมีแต่น้อยอย่างเดียวครับมื้อนี้ครับเอาหมานสุขุสุขคนนะครับเด้อ แล้วก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ